วันนี้นะครับ ผมจะมาจุดกำแพงเมือง TNT นะครับ จุดเลย แต่ยังไม่โดน TNT ครับ นั่นไง เดี๋ยวมันจะระเบิดไปทอดๆนะครับ บอกเลย แต่ผมเสริมหนุนกำลัง TNT วีมันระเบิดไปทอดๆแล้วครับ ทุกคน ทุกคนดูดิ
ดูไหม
แล้วนึงก็เสร็จแล้ว น้องดูดิ อุ้ยมันระเบิดไปทอดๆเลยครับกำแพงเมือง TNT อุ้ย มันระเบิดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวาง TNT เชื่อมสวยกำลังมันด้วยนะครับ บอกเลยว่ากำแพงเมือง TNT นะครับ เห็นไหมน้องดูดิ กำแพงเมือง TNT ระเบิดไม่หยุดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะช่วยมันจุดด้วยนะครับ ฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะจุดกำแพงเมือง TNT เพิ่ม ด้วยการเอาไฟแช็กไปจุดแบบนี้เลย นี่คือ TNT นะครับ TNT มหาศาล เลื่อนตามไม่ทันละ
โฆษณา
TNT เป็นกองทัพรอคุณอยู่ โอเค นี่ครับ TNT ตูมตูมตูมเดี๋ยวเราวาง TNT เพิ่มดีกว่าครับ แต่ว่า GTT น่าจะต่อกันน้อยเกิน จนไม่โดนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องหนุนกำลังให้มันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไรครับดูนี่ครับ TNT มหาศาล ตูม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 นั่นไงกอง TNT กองสุดท้าย บูม โอเค ดูความเสียหายที่สร้างนะครับ เป็นวงกว้างมากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะบินกลับไปดูนะครับ นี่นะครับ ระยะทางที่โคตรจะไกลนะครับ กับ TNT ที่พวกเราสร้างนะครับ ดูสิ ดูสิ TNT แบบมหาศาล นี่แหละครับ คือรอยที่ TNT ของผมทำนะครับ เป็นไงนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ไปให้คนอื่นดูได้นะครับ TNT จำนวนมหาศาลนะครับ โอเค บ๊ายบาย